สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอาชนะเกม Minecraft เวอร์ชัน1.8.9 โดยที่ถ้าเหยียบหญ้าเกมจบทันที จะเริ่มจากการสร้าง world ก่อนนะครับ โอเค พร้อม ลุย อ่ะ ข่วย ก็ขอขอบคุณคนที่กด Subscribe มานะครับ ผมจะมาโชว์ตรงนี้เลยนะ ใครชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วย จบ